A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนวันนี้อยู่ผม ArmyRacing อีกเช่นเคยนะครับนี่ก็ มาบอกทุกคนนะว่าไม่ได้ขับแล้วนะ125เป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนน่าจะพังแล้วนะทุกคน ลูกน่าจะติดไปแล้วมั้งไม่น่าติดหรอกเพราะว่าเมื่อเช้านี้ผมยันมันไม่ลงเลยนะทุกคน นะ เฮ้ย ได้อยู่ทุกคน ไม่รู้เป็นไรวะแต่ว่ามันไม่ติดนะทุกคนนะ ผมก็ไม่รู้สาเหตุนะ หัวเทียนอะไรก็อยู่นะเดี๋ยวผม เปิดสตาร์ทให้ฟังไฟอะไรก็มาครับแต่ว่า มันไม่ติดนะ ทำไมเมื่อเช้ามันยันไม่ลงวะ นี่นะครับ ไฟมาอยู่นะครับแต่ว่า มันไม่ติดนะครับไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะทุกคน ใครที่รู้สาเหตุก็บอกผมหน่อยนะครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะทุกคนผมไม่รู้จริงไม่ได้ขี่ออกไปทำคลิปให้ทุกคนเลย ว่าจะติดกล้องถ่ายคลิปให้ทุกคนดู สีตัวนี้ก็แตกนะ ไม่ทนเลยเดี๋ยวค่อยทำใหม่ก็ได้นะครับไม่ซีเรียสหรอก ขอแค่รถติดก็พอนะครับตอนนี้ หลายวันแล้วนะไม่ติดนะ ผมเติมน้ำมันแล้วก็สตาร์ทดูมันก็ไม่ติดนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะทุกคน ส่วนอะไรก็ยังปล่อยเหมือนเดิมนะครับใครที่สนใจก็แชทมาได้นะทุกคน ชุดสีโช้คชุดล้อท่อนะครับ ประมาณนี้ที่ปล่อยแล้วก็ชุดเบรกหน้านะครับ ผมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ คาบูตันหรือเปล่าไม่น่าจะตันนะทุกคน วาล์วก็ไม่น่าจะลงจะรั่วอะไรนะเพราะว่าตอนขับล่าสุดมันก็ไม่ได้ควันไหลอะไรครับ ไฟก็มาปกตินะหัวเทียนก็มานะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะทุกคนก็ใครที่รู้นะครับ สาเหตุทำไมที่รถไม่ติดนะก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับทุกคน ไม่รู้จะทำยังไงนะอยากขี่ละ หรือว่าเราจะ รื้อเครื่องดูดีทุกคนเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูกันเลย รื้อเครื่องดูเลยนะทุกคน ไม่น่าจะได้ถ่ายนะให้ช่างรื้อให้นะทุกคนนะ เดี๋ยวก็จะ อะไรยังไงล่ะแล้วก็ค่อยมาอัปเดตให้ทุกคนดูแล้วกัน ก็125ไม่ได้ขับแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะไปหาช่างรื้อให้ดูแล้วก็ ถ่ายคลิปกล้องติดหมวกให้ทุกคนดูนะเจอกับ110สักน้อย110ชงเซ็งนะตลอ vs 110ชงเซ็งกาก นะครับ อยากฟังเสียงท่อมากเลยไม่ได้ฟังนานแล้วนะท่อคันนี้ ทุกคนว่ามันหล่อไหมทรงนี้ตะกร้าหน้าผมก็ถอดออกแล้วนะครับ ทรงมันก็จะประมาณนี้ ทรงเกิงเดิงนะครับ เกิงเดิงเก่งเดง อยากขี่แล้วทำไมไม่ติดทำไมไม่ติด เดี๋ยวเราค่อยมา ซ่อมกันนะครับ หาช่างดีกว่า ถ้าทำเองไม่น่าจะรอด ก็มาแค่นี้แหละทุกคนคลิปนี้มาบอกทุกคนเฉยๆนะว่า มันขี่ไม่ได้นะครับสำหรับใครที่อยากดูนะสำหรับใครที่ติดตามคันนี้อยู่นะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะ เดี๋ยว คลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวเอาไปขี่ให้ดูวันนี้เดี๋ยวเอาไปหาช่างเลยนะทุกคน โอเค เจอกันคลิปหน้าทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วย เจอกันคลิปหน้า let's go.